แล้วถ้าที่นี่ไม่ใช่หนองแขมไม่ใช่สำเพ็งแล้วที่ไหนวะเนี่ย ปีนี้ปีอะไร
จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
นี่ฉันย้อนมารัชกาลที่สามเลยเหรอวะเนี่ย Oh my god ระดับจิตนิทรามันต้องได้บทสำคัญกว่านี้ดิวะย้อนเวลามาปราบกบฏหรือไม่ก็มายับยั้งการล่าอาณานิคมอะไรเงี้ย ใครวะ
ตั้งแต่หล่อนตกน้ำหล่อนก็ดูไม่เหมือนบุญตาที่ฉันรู้จัก
ฉันไม่ใช่บุญตาที่พวกคุณรู้จักที่ที่ฉันจากมาเนี่ยฉันเป็นนางเอกละครเจ้าค่ะ
นี่หล่อนลืมเรื่องของเราไปแล้วหรือแสร้งเป็นจำไม่ได้เพียงเพื่ออยากให้ฉันเสียใจกันแน่
ฐานันดรเอ็งกับเขามันต่างกันนัก รักของเอ็งไม่มีทางสมหวังดอก
อยู่ที่นี่อ่ะฉันโดนแต่ดูถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีคงไม่มีโอกาสได้ชูคอเหมือนหงส์แล้วล่ะเจ้าค่ะ
ต่อให้หล่อนจะเป็นห่านหรือหงส์ฉันก็ชอบที่หล่อนเป็นแบบนี้
คุณพี่เจ้าขา ดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เร็วๆนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus